นี่ครับ อ่า เราจะแจ้งขนาดไซส์นะครับ ว่าของเรามีขนาดไซส์เท่าไหร่บ้างนะครับ ใน องค์พระแก้วมรกตนะครับ ขนาดหน้าตักหกสิบนิ้วลูก ชี้ให้ ลูกค้าดูหน่อย อ่ะ องค์นั้นขนาดหน้าตักหกสิบนิ้วนะครับ อ่ะ ขนาดหน้าตักห้าสิบนิ้วครับ องค์นี้นะครับ ขนาดหน้าตักห้าสิบนิ้วนะครับ ถัดไปนะครับ ขนาดหน้าตักสี่สิบนิ้วครับ นี่นะครับ สี่สิบนิ้วพิมพ์ใหม่นะครับ จะเป็นงานแบบนี้นะครับ ต่อไปขนาดหน้าตักสามสิบนิ้วครับ นี่ นี่นะครับ ขนาดหน้าตักสามสิบนิ้วอ่ะ นุกลองนั่งย่อๆหน่อยลูกว่า อ่า นี่นะครับ ขนาดเท่าคนจริงนะครับ ขนาดหน้าตักสามสิบนิ้วนะครับ ต่อไปนะครับ ขนาดหน้าตักยี่สิบนิ้วนะครับ อันนี้เราตั้งให้ดูทั้งสามฤดูเลยนะ สามฤดูนะครับ อันไหนฤดูร้อนลูก ฤดูร้อน อ่า ฤดูร้อนครับ ฤดูฝน ฝนครับ อ่า แล้วก็ฤดูหนาวนะครับ นะครับ ที่พิเศษที่สุดนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้เลยนะครับ ขนาดหน้าตักสามสิบนิ้วนะครับ สำหรับการเปลี่ยนเครื่องทรงนะครับ องค์นี้นะครับ องค์พระแก้วมรกตจำลองขนาดเท่าคนจริงนะครับ นั่นนะครับ โอเค นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะครับ ที่ให้ความสนใจนะครับ ใน งานหล่อพระแก้วมรกตเกรดพรีเมียม ของเรานะครับ ขอบพระคุณมากครับ